มีปัญหานะครับทั้งยังทำลายโสโครกในอากาศ
อืมเท่ากับการกรองอากาศกรองอากาศ
นี่นะครับ งั้นธูปธูปที่ที่ใช้กำยานเนี่ยจะปลอดภัยมากทุกวันที่เราใช้ธูปกันเนี่ยมีผลต่อปอดนะฮะเพราะเขาไม่ได้ใช้กำยานแต่อย่าให้ผมพูดถึงส่วนผสมเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ผมตรงนี้มันเวลายาวมากนะครับ แล้วก็สรรพคุณทางยาเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นหอมของเขาเนี่ย แก้ลมแก้ลมอย่างเดียวไม่พอครับเลือดลมในเส้นเนี่ยเมื่อแก้ลมได้ก็บำรุงเส้นไปด้วยไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็ไหลเวียนของเลือดลมดีนะครับ ขับเบาปัสสาวะนะฮะถ้ามันขัดเราก็ขับให้มันหายขัดได้
ครับผม ก็จะคล่องขึ้น
แล้วก็เป็นแผลไม่ว่าในส่วนไหนข้างในข้างนอก ที่ที่ว่าเราสามารถเอามาทำเป็นยาทาข้างนอกก็ได้
ครับผม
หายใจเข้าไปรักษาปอดก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นยาสมานแผลห้ามกลิ่นทั้งปวง
อืม
คือฆ่าเชื้อโรคด้วยดีกว่านะฮะ
ครับผม
ยางกำมะยานเนี่ยผสมกับขี้ผึ้งขี้ผึ้งจริงๆนะ
อืม
ขี้ผึ้งและเอามาปิดแผล และสามารถที่จะใช้กรดเบนโซอิกที่อยู่ในกำยานเนี่ยนะครับที่ทำจากกำยานเนี่ย มันมีอยู่ในตลาดมันเป็นเป็นผงสีขาว ทานได้
อืม
เขาบอกว่าถ้าเราทานได้สัก สิบถึงสิบห้า เกรนเราไม่รู้นะไอ้เกรนนี่มันคือยังไงนะฮะ
ครับผม
ก็สามารถขับปัสสาวะถึงละลายนิ่ว
อืม
นิ่วนี่ไม่ใช่ละลายง่ายแต่อันเนี้ยสามารถทำได้ถ้าคุณทำตามนี้นะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะแก้ปวดเมื่อยตามข้อ และที่ดีมากคือมันจะบำรุงหัวใจ แล้วก็แก้หลอดลมอักเสบได้ด้วย
ใช่แล้วครับ
สำหรับนักร้อง บางทีจะมีกำมะยานไว้ดมไว้จุดเป็นธูปแบบที่เรียกว่าธูปแขกนะฮะ มันก็ทำให้ระบบหายใจเราดีปอดเราสะอาดได้เวลาร้องเพลงผมจะเล่นลูกคอลูกเสียงอะไรมันจะดูง่ายขึ้นเพราะว่ามันลื่นไหลแต่ไปโฮเยเลโฮงี้ผมไม่เก่งแต่ถ้าสะบัดคำเนี่ยมันทำได้เพราะว่าลมที่สะอาดมันอยู่ในปอดนะครับ
ครับผม
มันจึงทำให้เราทำได้โดยมีออกซิเจน
ใช่
เพราะเพราะว่ากำมะยานเนี่ยเหมือนออกซิเจนด้วยเหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่ามากจนเกินไป
คือ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้พอดีบางคนเนี่ยจุดซะจนมันหายใจไม่ได้เลย
คือคือเพื่อน โอ้โห เจ้าจ๊อบเจ้าจ๊อบทูดูมันจุดเกินนะเมาครับกลับออกมาปั๊บมันมึนหัวไปหมดเพราะมันมีทั้งกำมะยานกำมะยูนมันไม่รู้อะไรแน่นะครับ
มันเกินไปควันมันเยอะ แล้วก็เวลาเป็นควันมากๆมันก็แน่นอนครับมันก็จะต้องมีเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย
ครับ ถูกต้องเพราะมันเผาไหม้
เพราะฉะนั้น มันมากไปไง
นะครับ
และอยู่ใกล้ไป
ดังนั้นเอามาให้มันเป็นยามันก็เป็นยา
จริงๆแล้วเขาเขาเขาไม่ได้ไว้ใกล้ๆตัวเราเขาก็ให้มันกลิ่นโชยๆให้มีควันโชยๆ
คือที่จริง เวลานี้เขามีแบบเป็นเทียนเป็นอะไรที่ใส่กำยานเนี่ย
เออบอกเดี๋ยวนี้ง่ายมากแล้วเดี๋ยวนี้ง่ายมากเพราะครับ
ถ้าหากว่า
สิ่งที่คุณอดีอ่านมาแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ใน
มันทันสมัยแล้ว
ถ้าเราจัดอาการเนี่ยพวกนี้มันจะอยู่ในส่วนผสมที่เขาดัดแปลงมาใช้ได้ง่ายหมดแล้วไง
แต่ว่าตำราที่เราดึงออกมามันแผนโบราณเป็นร้อยปีจริงๆ
อืม ให้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องทำกันอย่างนี้เลยแต่เดี๋ยวนี้เขาก็มีวิวัฒนาการเอามาปรับปรุงกัน
คืออายุเท่าๆปฏิทินสองร้อยปีนะฮะ
อืม
ก็เราก็มีอะไรแบบคือคำพูดในภาษาของเขาบางทีเราต้องถอดออกมา
อืม
ต้องแปลออกมาให้เป็นภาษาตรงๆ
ใช่
เพราะมันเป็นคำพูดที่เหมือนเป็นกลอนเป็นโคลงเป็นปรัชญาไปด้วย
อืม
คือเราอ่านแล้วเราต้องเข้าใจว่าอ๋อมันรักษานี่นะมันรักษานั่นนะอ๋อมันเป็นต้นไม้อย่างนี้นะอย่างนั้นนะ ไทยแปลไทยนะฮะ
ครับผม
เราเป็นนักเพลงมันก็เลยง่ายอ้าวทีนี้มาถึงเรื่องของอิสลามบ้าง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮ์ให้บ่าวของพระองค์ทั้งโลกใบนี้เลยครับ เวลาละหมาดประจำวันจันทร์คือพรุ่งนี้นะครับตรงกับวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม October นะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตรงกับวันที่ยี่สิบสาม ของเดือนซุลฮิจญะห์ในฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซุโบฮ์ครับในเวลาตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาทียุฮรีครับในเวลาเที่ยงวันกับสองนาที อัสรีครับในเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบสองนาทีมักริบครับเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนมิดดวง ตรงกับเวลา ห้าโมงเย็นห้าสิบสองนาทีอิสาครับละหมาดกันเป็นเวลาที่ห้าของพวกเรานะครับ ในเวลาหนึ่งทุ่มกับสี่นาทีและเวลาพระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้าในยามเช้าวันพรุ่งนี้เรียกว่าสุรุกตรงกับหกโมงเช้าสิบเอ็ดนาทีเราประกาศได้วันเดียวครับเป็นตัวอย่างว่าทุกวันมีละหมาดห้าเวลา
ครับ ใช่แล้วครับแล้วก็ในช่วงนี้พ่อแม่พี่น้อง
นะครับ
มุสลิมที่ไปทำพิธีฮัจญ์ก็เริ่มจะทยอยกลับกันมาแล้วนะครับ
ทำฮัจญ์ กลับมาก็เป็นฮัจญะสำหรับผู้หญิงเรียกฮัจญะผู้ชายเรียกฮัจญี
ดีใช่ที่เขาเรียกว่ายีนู่นยีนี่นั่นนะครับ
นะครับ เอาอย่างคุณอนุชาไปทำฮัจญ์กลับมาผมต้องเรียกว่ายีดิน
ใช่
ทำไมเรียกยีดินเขาชื่อจามาลุดีนคาน
อืม
ก็เรียกยีดินถ้าผมกลับมาเขาเรียกยีรี
อืม
คือมันมาจากคำว่าฮัจญีอารีฮัจญีอนุชาหรือฮัจญียามาลุดีน
อืม
นะครับส่วนผู้หญิงฮัจญะไซนับฮัจญะไอซะฮัจญะ อามีนะ
อืม
ฮัจญะรอห์มะมีตั้งหลายคน
ใช่
นะครับก็ใช้คำว่าฮัจญะ
อืม
นี่เป็นลักษณะการเรียกของผู้ที่ไปทำฮัจญ์กลับมาครับ
ครับผมเอาละครับหนึ่งชั่วโมงสำหรับวันนี้เราก็เหมือนเดิมครับมาพบพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หายความคิดถึงกันแล้วก็เอาสิ่งดีๆเราก็พยายามหยิบเรื่องนู้นเรื่องนี้ค้นค้นมาแล้วก็จะเอาสิ่งดีๆแล้วก็ให้ความสุขกับพ่อแม่พี่น้องสลับกันไปด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรดีๆก็รับไปให้เต็มที่ครับ
เอาขาดตกบกพร่องขาดตกบกพร่องก็บอกเรา
เราก็จะไปปรับปรับปรุงแก้ไขต่อไป
บอกให้เรารู้บ้างบางคนก็บอกว่าอย่าคุยกันเองมากนักอ่ะวันนี้พยายามที่จะคุยไปหลายๆคนบางทีเราเพลินอยู่บ้านบางทีกีตาร์มาแจมกันนะฮะ มันก็นั่งมองหน้าคุยกันร้องเพลงกันอยู่อย่างนี้ เวลาคุยก็หาผู้สนับสนุนระหว่างกันกลัวจะกลัวจะเหงาไงครับเวลาเข้ามาจัดคนเดียวก็เหมือนกับไม่รู้จะหันไปคุยกับใครเวลาอย่างนี้อยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าเหมือนการพูดคุยของเราแต่มีญาติพี่น้องนั้นมองดูพวกเราอยู่
ใช่ ครับผม
กับเวลาเรามองท่านเหมือนกับเราปรึกษาท่านด้วยบอกให้ท่านรู้ด้วย
ครับ
และถ้าหากมีประโยชน์ถือว่าเป็นครูให้ทุกคนด้วย
ใช่แล้วครับ
อย่างนี้เป็นความจริงใจจากพวกเรา เราก็หวังความรักความเข้าใจกับทุกคนที่จะรักพวกเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้แต่จำให้ดีนะครับ
ครับผม
ถ้าเรารักในหลวงพระราชินีและราชวงศ์ของพระองค์ท่านเราได้ทำบุญใหญ่หลวงกับแผ่นดินผืนนี้ทำทุกคนนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขแล้วก็ทำหน้าที่ของคนไทยที่ดีรักชาติรักแผ่นดินรักพระมหากษัตริย์ของเราให้เยอะๆนะครับและท้ายรายการถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวก็จะเอาภาพจากวันเจ็ดตุลามา
ครับ ดีครับ
สำหรับแฮมเมอร์ที่มาเล่นไว้ที่ เอ เอส ที วี
แต่ก็ยังรณรงค์สายใยสายสัมพันธ์เปิดใจให้กันให้ทั่วถึงนะครับสำหรับคนไทยไม่มีสีมีแต่ความเป็นไทยเท่านั้นครับ
ครับผมแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้เราสองคนและทีมงาน เอ เอส ที วี ทุกคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับและขอให้มีความสุขครับ
ครับ
เรื่องของศิลปวัฒนธรรมนั้นสำคัญมากครับ การต่อสู้ทุกที่ทุกประเทศในโลกนี้ เราจะต้องสู้ด้วยการเมืองและบวกกับวัฒนธรรม ทุกวันนี้มหาอำนาจยึดวัฒนธรรมไทยด้วยการเข้ามายึดประเทศด้วยผ่านทางวัฒนธรรมเพลงนี้เขียนไว้นานแล้วครับ นาแรงครับ
เมื่อมองดูท้องทุ่งนาให้เศร้านักหนาและทุ่งนาบ้านเรา ก่อนเคยได้ทุกบรรเทาทุ่งนาบ้านเรา มีข้าวเต็มนา ต่อมาเมื่อกลางปีกลายคนกลางเงียบหายแห้งแล้งเมฆลอยชาวนาพากันเฝ้าคอยฝนจะปล่อย ร่วงลดลงนา แห่นางแมวก็แล้ว ฝนไม่เทลงมา ไปละขอฝนเท วามองท้องฟ้าก็ยังเหมือนเดิมทำฉันในชาวนา มีใครจะมาช่วยนาบ้านเรา ดูกระทั่งหนุ่มสาวยังทิ้งผู้เฒ่าจากเจ้าจากนาขอวอนท่านเทวดาจงได้เมตตาบ้านนาสักที ต่อมาเมื่อกลางปีกลายบนฟ้าเงียบหายแห้งแล้งเมฆลอยชาวนาพากันนับเฝ้าคอยฝนจะปล่อยร่วงลดลงนา แห่นางแมวก็แล้ว ฝนไม่เทลงมา ไปละขอฝนเทวา มองท้องฟ้าก็ยังเหมือนเดิม ทำฉันในชาวนานี่ใครจะมาช่วยนาบ้านเรา ดูกระทั่งหนุ่มสาวยังทิ้งผู้เฒ่า